ถ่ายแล้ว
โอ้
อ๋อ ขึ้นไปตรงนี้เหรอ เออ เจ๋งอ่ะ เออ เจ๋งอ่ะ
นี่
ถือฉวัดเฉวียนคนดูก็เวียนหัวดีวะ
โอ้โห
ขึ้นได้เลยใช่ไหมครับ สักครู่ใช่ไหม โอ้ แจ๋วแจ๋ว สวยอ่ะ
คนแรกที่เข้ามาแต่วัดใต้ยอด
อ้าว อธิบายดิ
ตรงนี้เป็นวัดของ น่าจะมีบันไดขึ้น
ตรงนี้เป็นวัดของหลวงพ่ออุตตมะเก่า
ไม่รู้ว่าเข้าไปได้เปล่าอะ
ตรงนี้มันน้ำน้อยมันก็เลยมองเห็นทั้งหมดเลย
แม่เข้าไปได้เปล่า
เราจะลองเข้าไปข้างในกัน เย้
ข้างในมา
โอ้ข้างในมีกลิ่นธูปด้วย เราจะมาสักการะบูชากัน โอ้ โก้
ใส่มาแบบไม่ได้ถอด
ตอนนี้มันเก่ามาก เราสามารถ ปกติมัน ก็มี ตรงนี้ก็เป็น ทางออกของวัด วัดแล้วก็ จะมีประตูอยู่
ก็ เท่ๆเลย ลืมตาดีๆเท่ๆเลย อย่าเหยียบนะ
ไม่เอาอย่าเล่นหินนี่ก็ไม่ได้เลย
อะไรอะ
อะไร
ปลา ชอบเอาหินปลา
มุหลานยืนตรงโก้ยืนอะเท่ๆเลย กด stop แล้ววิดีโอกด stop ข้างบน